สำบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากับพ่อใหญ่ก็สิได้พากันมารดน้ำในสวนอีกแล้วเด้อ ตอนนี้เฮาก็ได้รดน้ำตามสวนไปก่อนมื้อนี้ ส่วนพรุ่งนี้เฮาก็สิได้รดน้ำตามซอยเนื่องจากว่าเฮาตัดหญ้าหากันแล้วเนาะมื้อวานนี้ พอดีว่าตัดหญ้าในซอยมื้อวานนี้เฮาพอดีตัดแล้วมื้อนี้เฮาก็มาต่อรดน้ำในสวนกันเลยนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อใหญ่แล้วเนาะว่าเราเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ นี่ ดอกไม้ของเฮาก็กำลังมีดอกส่วนพ่อใหญ่แล้วก็สิรดรอบ อืม สวยดีตา ส่วนพ่อใหญ่แล้วก็สิรดรอบนี่ไป ต้นไม้กำลังขี้งามดี ดอกมันกำลังงาม พ่อใหญ่เรามักแท้ใดนี่ดอกไม้นี่นี่เด้เรามักแห้งเด้อ นี่เฮาก็สิปล่อยให้พ่อใหญ่เรารดรอบๆนี่ รอบๆสวนเนาะ ส่วนเฮาก็สิปล่อยน้ำใส่หญ้านี่แหละ ปล่อยแล้วแล้วก็เฮาก็สิไปรดในซอยบาดนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อให้พี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง อ้ายนายชาวสวนนี่เด้อ ตอนนี้ใบไม้มันก็กำลังเปลี่ยนใบเนาะเปลี่ยนใบใบมันก็สิเขียวบัดนี้มันออกมาใหม่แล้วใบมันก็สิเขียวเด้อ เขียวงามเลยบัดนี้ ซุมนี้ยังเหลืองอยู่ซุมนี้ มีต้นเหลืองแน่แล้วก็ต้นที่เปลี่ยนใบแล้วเนาะ แล้วก็ต้นที่ยังบ่ทันเปลี่ยนใบนี่ก็มีอยู่หลายต้น ต้นนี้นี่ถือว่าเขียวหลายต้นแล้วเด้ เขียวหลายต้นแล้วเด้อ พอมันเปลี่ยนใบมาหลายมื้อแล้วเนาะ นี่พวกนี้นี่เขียวแล้วนี่มันเปลี่ยนใบแต่ต้นแล้ว ส่วนนี้ก็พ่อใหญ่แล้วลดไป นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทำงานสองคนเนาะ อยู่ในสวน งามแต่ดอกไม้นี่แล้วนี่ งามแต่ดอกไม้ มันนี้เขาก็ปล่อยน้ำใส่เต็มที่มัน ครึ่งวัน เดี๋ยวช่วงบ่ายเขาก็ไปต่ออันหน้าโครงการ ช่วงบ่ายไปต่อหน้าโครงการเด้อพ่อแม่พี่น้องมันนี้ อันนี้เขาตัดแล้วห้ากับสองสามมือเนาะ นี่อันนี้มันกำลังหาก็ เปลี่ยนใบบ่หาก็หลวงนี่นี่ อันนี้นี่เปลี่ยนแล้วนี่อันนี้ก็สิเป็นต้นอัน กระโดดน้ำนี่เปลี่ยนแล้วเนี่ย นี่เปลี่ยนแล้วเด้อ เรื่องอ่อนๆเนาะ นี่ก็เปลี่ยนแล้วไว้อย่าลี ตัวนั้นแป๊บเดียวนี่สิแก่เลย ได้มอพอสามสี่มื้อนี่สิแก่เลย ไอ้พวกนี้ก็เรื่องขนาดต้นงามมีแต่ต้นงามๆนะอยู่ในสวน ฝากเป็นกำลังใจให้เฮากับพ่อใหญ่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาทั้งสองคนเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮากับพ่อใหญ่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วเนาะ นี่ ส่วนพ่อใหญ่แล้วก็สิรดน้ำตาม รอบสวนไปส่วนเฮาก็สิปล่อยน้ำใส่ในหญ้าเนาะ เฮาจะเป็นผู้ปล่อยน้ำใส่ในหญ้า ส่วนพ่อใหญ่ก็สิรดรอบ สวนพอรอบสวนเสร็จแล้วเราก็สิมาปล่อยน้ำใส่หญ้าคือกันกับเฮา เครื่องวันมื้อนี้เฮาก็สิอยู่ในนี้เครื่องวันเนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เฮารดแล้วเฮาก็สิฉีดใบไม้ออกให้คน คนกวาดอีกเนาะ คนกวาดก็สบายเลยแล้วบาดนี่ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละเนาะหลังจากที่เฮา ฉีดใบไม้ออกมันก็สิงามสีเขียวดี เดี๋ยวจะพามาเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่หน้าตากันนะ หน้าตาก็สีเขียวงามอยู่ ถ้าเฮา กวาดใบไม้ออกจากหญ้าแล้วเนาะมันก็สิงามอยู่เด้อ สนามหญ้าเฮา คลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮากับพ่อใหญ่นี่เด้อ